SMG News
SMG News Channel ในช่วง SMG News พบกับตุ๊กตาพิชามน GS Battery ร่วมปิดสังเวียน ten Fight ten Presented by GS Battery ซีซั่นสาม
คุณสมพร จันกรีนภาวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการ พร้อมด้วยคุณวิชุดา เลิศกิจอนันต์กุล ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายการตลาด บริษัทสยามเยียสเซลจำกัด ร่วมถ่ายภาพกับคุณวิชนีศรีสวัสดิ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานการตลาด บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชน และคุณเจตริน วัฒนศิลป์ โปรโมเตอร์ พร้อมเหล่านักชกพลังอึด ทีมขาวและทีมดำ ten Fight ten ทั้ง สาม ซีซั่น ในโอกาสร่วมฉลองปิดสังเวียน และแสดงความยินดีกับผู้ชนะ คู่ที่ สิบ กายและชานนท์ทีมขาว ใน ten Fight ten Presented by GS Battery ซีซั่นสาม อย่างสมเกียรติ จากการชนะบีมสรัญยูทีมดำอย่างเป็นเอกฉันท์ซึ่งการรวมคะแนนตลอดทั้งซีซั่นทำให้ทีมดำเป็นผู้กำชัยชนะ ได้แชมป์พร้อมถ้วยรางวัลไปอย่างขาดลอย ด้วยคะแนน สิบสองต่อ เจ็ด เรียกได้ว่าเป็นการปิดสังเวียนในซีซั่นนี้อย่างทรงพลังในแบบฉบับของ GS Battery แบตเตอรี่พลังอึด อึดสู้ให้สุดชีวิต
EXEDY Donut Racing Team คว้าอันดับ สี่ ใน Race แปด
บริษัท Exedy สยามเซลประเทศไทย จำกัด และบริษัท Exedy ประเทศไทย จำกัด ร่วมสนับสนุน EXEDY Donut Racing Team เข้าร่วมการแข่งขัน Thailand Super Series สองพันยี่สิบสอง ในรุ่น Thailand Super Pickup ดี วัน Class B Race เจ็ดถึงแปด โดยทั้งนี้ EXEDY Donut Racing Team ยังคงรักษามาตรฐาน ชิงชัยชนะเลิศคว้าถ้วยรางวัลใน Race แปด จบอันดับสามารถคว้าอันดับที่ สี่ มาครองได้อย่างภาคภูมิ ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์